ใครสร้างเส้นนาซกา ทำไมต้องสร้าง คำถามนี้วนเวียนในหัวนักโบราณคดีมาเป็นร้อยปีแล้วนะรู้ยัง มองจากพื้นดินก็แค่รอยขีดข่วน แต่พอบินขึ้นไปบนฟ้าเท่านั้นแหละ โอ้โห ภาพสัตว์ยักษ์ นกฮัมมิงเบิร์ด ลิง แมงมุม ผุดขึ้นมาเต็มตา นี่มันอะไรกันเนี่ย นักบินอุทาน นักโบราณคดีบางคนเชื่อว่าเส้นพวกนี้คือปฏิทินดาราศาสตร์ขนาดยักษ์ เอาไว้บอกฤดูกาลสำคัญทางการเกษตร บางคนก็ว่ามันเป็นทางเดินศักดิ์สิทธิ์เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเทพเจ้า หรือว่ามันเป็นสนามบินของมนุษย์ต่างดาว ใครบางคนเสนอไอเดียสุดล้ำ แต่ที่แน่ ๆ คือชาวนาสกาโบราณเนี่ยแหละเป็นคนสร้าง พวกเขาใช้เทคนิคง่ายๆ แค่กวาดเอาหินสีเข้มบนผิวดินออก เผยให้เห็นพื้นทรายสีอ่อนด้านล่าง จนเกิดเป็นเส้นสายที่ซับซ้อนและน่าทึ่งแบบนี้ ถึงแม้จะยังไม่มีใครตอบได้ 100%ว่าทำไมพวกเขาถึงสร้างมันขึ้นมา แต่ความลึกลับของเส้นนาสกาเนี่ยแหละ ที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ใครอยากรู้เรื่องราวลึกลับแบบนี้อีก กดติดตามไว้เลย